Gen Pro Life แปดสิบห้าทับยี่สิบ ถ้าเพศหญิงอายุ สามสิบ ปี ทำทุนประกันชีวิตที่ หนึ่ง ล้านบาทจะได้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูเคสจริงกันครับ เธอจะจ่ายเบี้ยปีละ สามหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ยี่สิบ ปีครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท และสิ่งที่เธอจะได้ครับ ช่วงปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ ยี่สิบ นะครับ เธอจะได้ความคุ้มครองชีวิตที่กรณีที่แบบเธอจากไปนะครับ เธอจะส่งต่อเงินให้กับคนที่เธอรักนะครับ ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันชีวิตครับ หรือนั่นก็คือ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนั่นเองครับ และช่วงปีที่ ยี่สิบเอ็ด จนไปถึงปีที่เธออายุครบ แปดสิบห้า ปีครับ ความคุ้มครองจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่ง ล้านบาทนั่นเองครับนอกเหนือจากความคุ้มครองในส่วนของทุนชีวิตที่บอยได้เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้แล้วนะครับ เธอก็ยังจะได้เงินคืนด้วยนะครับ ในช่วงปีที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อผ่านเดือนแรกของปีนั้นไปนะครับ เธอจะได้เงินคืนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันที่ทำไว้ครับ นั่นคือ สามแสน บาทนั่นเองครับ และเมื่อเธออยู่จนครบอายุ แปดสิบห้า ปีครับ เธอจะได้รับเงินคืนอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันครับ นั่นคือ หนึ่ง ล้านบาทนั่นเอง ทำให้เธอเองก็จะมีทั้งเงินใช้ในช่วงที่ ส่งมาเรื่อยๆ จนครบ ยี่สิบ ปีแล้ว ปีที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้เงินไปแล้วนะครับ หนึ่ง ก้อน และอยู่จนครบอายุ แปดสิบห้า ปีก็ได้อีก หนึ่ง ก้อนครับผม ถ้าเทียบง่ายๆเลยนะครับ เธอจ่ายเงินไปเนี่ย หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทถูกไหมครับ แต่เธอจะได้คืนมานะ ตลอดระยะสัญญาของเธอเลยนะครับ หนึ่งล้านสามแสนบาทนะ แล้วถ้าเธออยู่จนครบอายุสัญญาตามที่บอยพูดไปนะครับ เธอจะได้กำไรถึง หกแสนหกพันสองร้อย บาท หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นแค่ตัวอย่างเดียวของเพศหญิงอายุ สามสิบ ปีเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าช่วงอายุของเพื่อนๆ เพศของเพื่อนๆนี้นะครับ จะต้องจ่ายเบี้ยที่เท่าไหร่และตัวเลขกำไรจะออกมาที่กี่บาทนะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ เพื่อนๆพิมพ์คำว่าสนใจไว้ที่คอมเมนต์ของบอยได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวบอยจะส่งรายละเอียดไปให้เพื่อนๆพิจารณากันดูนะครับ แล้วเรามาพบกันคลิปหน้ากับแผนประกันที่ชื่อว่า Gen Pro Life แปดสิบห้าทับยี่สิบ แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย